ผมเสียคนรักไปจากอุบัติเหตุ จนถึงตอนนี้ ผมก็ยังคงทำใจไม่ได้ วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลยนะครับ บอกพนักงานไปแล้วว่าขอกาแฟหวานๆไม่ขม ทำมาซะขมปีเชียว ขมมากเลยอะบี แฟรงค์สั่งไปแล้วนะว่าขอหวานๆอะ
เดี๋ยวฉันกินแทนเองค่ะ
แม้ผมจะเสียคนรักไปเป็นปีแล้วก็ตาม แต่ผมก็ยังคงส่งข้อความหาเขาทุกวัน เหมือนที่ผมเคยทำ
เดี๋ยวฉันกินแทนเอง
เฮ้ย ทำไมบีตอบกลับข้อความเราได้วะ คุณคือบีใช่ไหมอ่ะ
ฉันไม่ใช่บี ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมฉันถึงจำรหัสผ่านไลน์ได้
เพื่อพิสูจน์ความจริง ผมเลยนัดเจอกับเจ้าของข้อความปริศนา เรานัดเจอกันหน่อยดีไหม
คุณแฟรงค์ใช่ไหมคะ
ทั้งที่เป็นคนแปลกหน้า แต่ทำไมรู้สึกคุ้นเคยกันขนาดนี้นะ อ๋อ ใช่ครับ เราไปหาที่นั่งดื่มกาแฟกันไหมครับ
ไม่ดีกว่าค่ะ พอดีฉันเพิ่งผ่าตัดหัวใจมาค่ะ ดื่มไม่ได้
อ๋อ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่รู้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณคงเป็นแฟนบีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะว่าบีเนี่ย เป็นครึ่งชีวิตของผมเลยก็ว่าได้นะครับ วันนั้นคนที่ควรตายอ่ะ ควรเป็นผมมากกว่าอีก
ขอโทษนะคะที่ถามอะค่ะ
ไม่เป็นไรเลยครับ เราไปหาที่นั่งเล่นกันดีกว่าไหม เชิญครับ ถ้าคุณอยากทานอะไรอ่ะ สั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ขอบคุณนะคะ น้องคะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นการเจอกันครั้งแรกของเราสองคน แต่กลับคุ้นเคยเหมือนรู้จักกันมานาน ฟ้าคงลิขิตให้เรามาเจอกันแน่ๆ พวกเราเจอกันบ่อยขึ้น ความสัมพันธ์ของเราก็พัฒนาใกล้ชิดกันมากขึ้น
โอ้ฉันแพ้คุณอีกแล้วว่ะ
คุณไม่เคยชนะผมอยู่แล้ว อ๋อ ผมหมายถึงบีอะครับ เวลาผมเล่นเกมกับบีเนี่ย บีไม่เคยชนะผมเลย
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่าค่ะ
ให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองได้
ไปไหนจ้ะน้องสาว ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม จะรีบไปไหนล่ะ ให้พี่ไปส่งดีกว่านะ
เฮ้ย อย่ามายุ่งกับแฟนฉันนะเว้ย
แค่นิดๆหน่อยๆทำเป็นห่วงก้างไม่ได้
ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
แฟรงค์นี่บีเอง
บี
หัวใจของฉัน อยู่ในร่างผู้หญิงคนนี้ ฉันยืมร่างผู้หญิงคนนี้มาใช้ติดต่อคุณ
ถึงว่าล่ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้เข้ารหัสไลน์คุณได้ เป็นแบบนี้นี่เอง
แต่ฉันใช้ร่างนี้ติดต่อคุณไม่ได้แล้วนะ ยาที่เขากินน่ะคือยาปฏิเสธเขาพยายามปฏิเสธหัวใจของฉัน ไม่ให้ฉันใช้ร่างของเขา ลาก่อนนะแฟรงค์
บี บี บี
แฟรงค์
นิว
เมื่อกี้ฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เจอคุณแล้วซะอีก
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเลิกกินยานี้
ถ้าฉันเลิกกินยาเนี้ย ฉันจะตายทันที
งั้น คุณรีบกินยาเถอะครับ